สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวทีมเดิมนะครับเพิ่มเติมคือการจัดท็อปปิ้งให้โหดกว่าเดิมนะครับ เน้นการ combo ครับระหว่างคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนับกับคุกกี้เอเคนะครับส่วนการจัดท็อปปิ้งครับตัวแรกนะครับน้องโกโก้นะครับใส่เป็นลดความเสียหายล้วนเหมือนเดิมนะ ออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายให้เยอะๆเลยครับของผมก็ประมาณ 40% นะครับ นางฟ้าทะเลนะครับไม่ใส่เป็น damage ล้วนนะครับ ส่วนออฟรองก็เน้นไปทางลดความเสียหายนะครับ 27% นะตัวนี้ไม่มี cool time นะครับ ตัวต่อไป AK นะครับ
새 돋 보기가
ให้ใส่เป็นโจมตี 3 นะครับ cool time 2นะ
어디 갔을 까요?
ส่วนออฟรองก็ cool time ประมาณ 8% ขึ้นไปนะแล้วก็ลดความเสียหายของผมประมาณ 25% นะครับ
얼어 붙은 생명 이 잘 게 부서 져
ราชินีน้ำแข็งนะครับไม่ใส่เป็น cool time ล้วนนะครับ
이 땅에 내리지.
ส่วนออฟรอง cool time นะครับประมาณ 17.9% ครับลดความเสียหาย 21.7% นะครับ เพียครับใส่เหมือนเดิมนะครับ
이 나이에 모 험을 하게 될 줄이 야.
ใส่เป็น cool time 3ครับแล้วก็ลดความเสียหาย2นะ ออฟรอง cool time 12% นะครับลดความเสียหาย 33.4% นะครับเดี๋ยวมาดูการ combo กันนะ
A few moments later.
มาครับมาประเดิมด้วยทีมแรกกันนะครับ
용과 맞서 싸웠던 위대한 옛 쿠키들이 생각나는 순간이네요.
การ combo นะครับเปิดด้วยโกโก้ก่อนนะครับตามด้วยเอเคนะนางฟ้าทะเลราชินีน้ำแข็งแล้วก็เพียวครับ รอบแรกนะครับจะเรียงตามลำดับเลยนะเดี๋ยวมาดู combo รอบที่2กันนะครับ เปิดด้วยราชินีน้ำแข็งครับแช่ไปแล้วก็เอเคลง ulti ครับโกโก้ครับนางฟ้าทะเล ต่อด้วยเพียวครับนี่ครับ combo ระหว่างราชินีน้ำแข็งกับเอเคนะ แช่ไปครับ แช่เสร็จแล้วก็ ulti ลงหัว นี่ครับ ต่อด้วยโกโก้นะครับแล้วก็นางฟ้าทะเลครับตามด้วยเพียวปิดท้ายนะ นี่ครับ combo ก็ประมาณนี้นะครับ ได้มาประมาณ5 ถ้วยนะ
차갑 고 고요하고
เดี๋ยวมาดู damage แต่ละตัวกันครับ
편안하구나.
AK 1 ล้านนะครับนางฟ้า1.9 ล้านราชินีน้ำแข็ง2 ล้านนะครับ
3 hours later.
มาต่อรอบที่2ครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับเปิดด้วยโกโก้นะครับตามด้วย AK ต่อด้วยราชินีน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เพียวครับนี่ครับ cool time ของเพียวนะครับป้องกันนางฟ้าทะเลฝ่ายตรงข้ามได้ดีเลยนะครับเมื่อกี้ ถึง combo รอบที่2ครับเปิดด้วยราชินีน้ำแข็งครับ AK ลง ulti ครับโกโก้ปั่นเพียวฮิวตามด้วยนางฟ้าทะเลครับ นี่ครับ combo ก็ประมาณนี้นะ แช่แข็งลง ulti ปั่นแล้วก็ระเบิดนะครับ โอเคครับ combo นี้สวยมากนะครับ ชนะชิวๆครับรอบนี้ เลือดก็ 100% เต็มเลยนะ ได้มา5ถ้วยนะครับเดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ AK 1 ล้านนางฟ้า1.6 ล้านราชินีน้ำแข็ง1 ล้านนะครับ
A few minutes later.
มาทีมสุดท้ายแล้วนะครับ
내가 나 서야
คลิปผมจะเน้นสั้นๆนะครับไม่ยาวเกินไปนะ เปิดด้วยโกโก้เหมือนเดิมครับตามด้วยเอเคนางฟ้าทะเล ราชินีน้ำแข็ง ต่อด้วยเพียวครับนี่ครับเพียวก็กันระเบิดของนางฟ้าทะเลฝ่ายตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ-2ครับ แช่แข็งไปเอเคลง ulti นางฟ้าทะเลระเบิดสวยครับนี่ครับ damage มหาศาลเลยนะฝ่ายตรงข้ามนี่คือปลิวเลยนะครับไม่ได้ออก skill อะไรเลยนะ การ combo ก็ประมาณนี้นะครับ ได้มากี่ถ้วยเอ่ยได้มา1ถ้วยนะครับพอแรงห่างกันนะ damage ก็ประมาณนี้นะครับ AK 800,000 นางฟ้า1ล้านราชินีน้ำแข็ง800,000นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆ